สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบอนสีชลลี่สไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้ชลลี่จะพาทุกคนนะคะไป รู้จักกับบอนสีที่ชื่อว่ามนต์สวรรค์นะคะ นี่นะคะ มนต์สวรรค์สวยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวชลลี่มารีวิวให้ดูว่าลักษณะของมนต์สวรรค์เนี่ยมีลักษณะยังไง ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนนะคะชลลี่ก็จะพามาดูนะคะ ต้นนี้ชื่อว่ามนต์สวรรค์นะคะ ต้นเขาค่อนข้างจะเป็นต้นแม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าไซส์ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่พอดี ตัดใบทิ้งนะคะ ต้นนี้มีความพิเศษนิดนึงนะคะ โชว์หน่อย มีดอกด้วยค่ะทุกคน เรากำลังลุ้นนะคะว่าดอกเนี่ย จะติดไหมนะคะ เราจะมาผสมตัวไหนดีนะคะ นี่นะคะ ลักษณะของมนต์สวรรค์นะคะ คลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วตามด้านบนนะคะชลลี่เนี่ยได้ทำคลิปที่เกี่ยวกับพริกเกลือไว้ไปนะคะ แล้วก็เรามีเหมือนกับต้น มนต์สวรรค์น้อยๆนะคะ ไปด้วย แต่พอดีวันนี้นะคะ มีไซส์ใหญ่มา ให้เพื่อนๆนะคะ ดูกันนะคะ ลักษณะของมนต์สวรรค์นะคะ ก็จะมีความเป็นสี น้ำตาลเข้มนะคะ วันนี้อุปสรรคเยอะนิดนึงนะคะ พอดีอยู่ใกล้ๆสนามร่มบิน แล้วก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอได้อยู่นะคะทุกคน ทุกคนนะคะ ดูนะคะ แป้งขอเริ่มจากตรงสะดือก่อนนะคะ สะดือเนี่ยก็จะมีความเป็นสีเลย สีน้ำตาลเข้มเลยนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ นี่ก้าน นะคะ ขอบใบของเขาก็จะมีเป็นสีเดียวกันกับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ ขอบใบก็เป็นสีเดียวกันกับพื้นใบนะคะ ข้างในก็จะมีความเป็นเม็ดนะคะ เม็ดนี้ก็จะออกสีชมพูนะคะ ซึ่ง พริกเกลือ ถ้าพริกเกลือจริงๆอ่ะ ถ้าตัวที่ชลลี่ให้ทุกคนดูไปครั้งที่แล้วนะคะ พริกเกลือก็จะมีเม็ดเป็นสีขาวๆนะคะ ส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นสีเดียวกันกับพริกเกลือเลยทุกคนเนี่ย มันก็จะมีความป้ายแล้วก็ความเม็ดนะคะอยู่นะคะ เนี่ยชลลี่ให้ดูใบ อันนี้น่าจะเป็นใบล่าสุดนะคะ ใบล่าสุดเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้กัดแบบที่จริงถ้ากัดแล้วเนี่ยเขาจะเป็นความเป็นแบบสีน้ำตาลเต็มใบเลยนะคะ สีน้ำตาลเต็มใบ แต่พอดีต้นนี้ตัดใบออกนะคะ เนี่ยเพิ่งจะขึ้นมาใหม่ เขาก็เลยเหมือนต้องกัดสีนิดนึงนะคะ นี่เม็ดเขาก็จะมีเม็ดสีแดงนะคะ นี่เม็ดสีแดง นะคะ แล้วก็มีเป็นสี ขาวป้ายชมพูข้างในแหละเนี่ย ก็มีขาวอยู่แหละนิดนึง แล้วก็มีเป็นความชมพูนะคะ ลักษณะใบนะคะ นี่ใบก็เป็นบอนที่มีลักษณะใบค่อนข้างแบบเป็นบอนใหญ่อะค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะ เป็นทรงหัวใจนะคะ เป็นทรงหัวใจใบไทยนะคะ นี่นะคะ หูก็เป็นหูกลางนะคะ ดูใต้ใบนะคะ ใต้ใบก็ ใต้ใบสวยนะทุกคน ดูนี่ ใต้ใบเขาก็มีความแบบทะลุสีจริงมานะคะ เนี่ยทะลุสีจริงมาก็จะมีสีแดงนะคะ แล้วก็ก้านนะคะ เดี๋ยวชลลี่พาไปดูก้านนะคะ ก้านนี้คือดำเลยค่ะทุกคนนี่ ดำมังคุด ดำเปลือกมังคุด แต่ว่าชลลี่รู้สึกว่าน่าจะดำกว่าทุกต้นนะคะ ดำแบบดำ ปกติถ้าดำเนี่ยเขาจะออกเป็นแบบเปลือกมังคุดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็แบบค่อนข้างจะดำชัดนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบ บอนที่มีความเป็นบอนป้ายนะคะ บอนเปิด จริงๆก็มีทุกสีทั้งป้ายทั้งเปิดทั้งเป็นเม็ด <laughs> นะคะ แต่ว่า ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นบอนป้ายละค่ะ บอนป้าย ป้ายเป็นเม็ดเม็ดสีแดง แล้วก็สีขาวนะคะ นี่สวยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวชลลี่สโลว์ให้ดูนะ นะคะนี่ วิธีการดูแลนะคะ จริงๆแล้วก็บอนก็คือวิธีการดูแลเนี่ยก็เหมือนทั่วๆไปเลยนะคะชลลี่เคยพูดไปแล้วหลายๆคลิป แต่ว่า ก็เดี๋ยวพูดเป็นสั้นๆให้ฟังนะคะ วิธีการดูแลของเขาเนี่ย เราก็เปลี่ยนกระถางเข้าไปตามไซส์ของเขา ถ้าเขาแบบตอนถ้าเริ่มต้นจากเบบีเราก็จะใช้กระถาง4นิ้วใช่ไหมคะ อันนี้เป็นกระถาง น่าจะเป็นกระถางไซส์9นิ้วค่ะ นี่กระถางใหญ่นะคะ กระถางใหญ่เหมือนกัน แล้วก็วัสดุที่ใช้ในการปลูกนะคะ เราจะใช้ เป็นใบก้ามปูนะคะ จริงๆเราใช้ใบก้ามปูล้วนได้ อะไรก็แล้วแต่ที่ให้รากเขาเดินดีแล้วดินไม่แน่นนะคะ อันนั้นเขาจะแบบงอกง่ายแล้วก็แบบโตไวมากๆเลยนะคะ ทุกคน นะคะ นี่ จะโตไวแล้วก็อันนี้เลยนะคะ มีหญ้านิดนึงนะคะ ต้นนี้คือพิเศษหน่อยก็คือระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขากำลังตั้งท้องนะคะ มีดอกนะคะชลลี่เนี่ยมีคลิปการผสมเกสรด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ นี่วัสดุปลูกของเขา นะคะ นี่ใบก้ามปูทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ใบก้ามปูแล้วก็ผสมดินนิดนึงนะคะ แล้วก็วิธีขยายพันธุ์นะคะชลลี่ก็เคยทำให้ดูแล้วนะคะ ทุกคนสามารถไปตามคลิปได้นะคะ ก็ถ้าตรงนี้จริงๆแล้วถ้าเขาไม่มีดอกเนี่ย ถ้าเราสังเกตถ้าเขามีดอกเนี่ยแสดงว่าหัวของเขาที่อยู่ข้างล่างอ่ะน่าจะเจริญเติบโตค่อนข้างจะเยอะแล้วค่ะ สามารถที่จะแบบขยายพันธุ์โดยวิธีการหั่นหรือว่าการผ่าได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้เขาเหมือนหัวแก่แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะแบบเป็นดอกอะค่ะ ส่วนใหญ่ที่สวนนะคะ นี่สวนวิทาวีก็พยายามที่จะแบบ ผสมเกสรนะคะ เพื่อจะได้ลูกไม้ที่หลากหลายสีสันนะคะ พัฒนาสายพันธุ์ต่อไปนะคะ ดูทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ ด้วยความ ถ้าเราคลิปที่แล้วเนี่ยชลลี่ เดี๋ยวชลลี่เอารูปขึ้นมาให้ดู รูปพริกเกลือนะคะ เดี๋ยวดูเลยนะคะเนี่ย รูปส่วนพริกเกลือเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นเขาเรียกว่า พอแผงถ้าเราผ่าหรือว่า ถ้าเราผ่าต้นนี้นะคะ ผ่าเลยอะค่ะ มีโอกาสที่จะแผงออกไปเป็น พริกกับเกลือนะคะ ก็คือถ้าไม่มีสีแดงเนี่ยเขาเรียกเลยนะคะ ว่าเป็นพริกกับเกลือ จริงพริกกับเกลือเนี่ยแผงมาจากต้นนี้นะคะ มนต์สวรรค์นะคะนี่ เพราะว่าพริกกับเกลือเนี่ยเขาจะมีป้ายตรงนี้สีแดงนะคะ เนี่ยสีแดงแบบนี้เลยเป็นป้ายแบบเดียวกันเลยนะคะพริกเกลือ แล้วก็ตรงสีขาวๆเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวไม่ได้อมชมพูนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนสีเขียวที่ป้ายเป็นสีเขียวก็จะเป็นสีเขียวสีนี้เลยนะคะ คือเกิดจากการแผงของต้นมนต์สวรรค์นะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนไปซื้อแล้วเขาบอกว่าต้นนี้ต้นแม่เป็นมนต์สวรรค์ เราผ่าต้นแม่มาจากมนต์สวรรค์แล้วเราเลี้ยงสักพักหนึ่งมันก็ออกเขียว เขียวแล้วก็ออกเป็นแบบจุดๆแดงๆขาวๆนะคะ อันนั้นคือ แผงเป็นพริกกับเกลือแน่นอนนะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็ใบเขาก็ทรงนี้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ส่วนเรื่องของราคานะคะ ราคาของมนต์สวรรค์นี่ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่นะคะ เหมือนกับมีกันมาตามหากันอยู่ในช่วงหลังๆนะคะ ทั้งพริกกับเกลือแล้วก็มนต์สวรรค์ก็ราคาแพง ถ้าไซส์ baby เขาอะเริ่มต้นเขาก็จะอยู่ประมาณ 1,200 1,200 นี่ประมาณ2ใบ2ใบหรือ3ใบที่แบบเป็นกระถาง4นิ้วอะค่ะ อันนั้นประมาณเริ่มต้นที่ 1,200 นะคะ ราคาก็จะ up ตามไซส์เรื่อยๆนะคะ ถ้าไซส์นี้จริงๆที่เขาขายกันนะคะ ก็จะอยู่หลักแบบ หลักเกือบหมื่นนะคะ หลักเกือบหมื่นได้นะจริงๆต้นนี้ ก็หลัก 7-8 พันหรือแบบหมื่นได้อะค่ะ เนี่ย เพราะว่าไซส์เขาเป็นไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะทุกคน อันนี้นะคะมนต์สวรรค์ค่ะทุกคนวันนี้ชลลี่ก็พาทุกคนนะคะมารู้จักกับต้นบอนสีมนต์สวรรค์นะคะมาพบกับความงามของบอนสีจะบอนต้นไหนก็สีสวยงามมากนะคะชลลี่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะเพื่อเข้ามาดูแล้วก็บางคนอาจจะมีแบบ ก็ดูไว้ก่อนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นแรงบันดาลใจในการที่แบบว่าชอบบอนสีแล้วก็ดูก็ชมนะคะเดี๋ยวชลลี่พยายามจะหาต้นสวยๆนะคะมาถ่ายวิดีโอหรือว่ารีวิวให้พี่ๆนะคะได้ดูกันนะคะวันนี้ชลลี่ก็ขอ ลาไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ